จากห้องเรียนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่ป่า ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักป่าน่าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตอน Wonderful Bamboo โรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์ รัชมังคลาภิเษก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน
สวัสดีครับ ผมนายนราวิทย์อินอ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษกครับผม ซึ่งเราได้นำ ความรู้ในการเรื่องของโครงการรักป่าน่าน เข้ามาในพื้นที่โรงเรียนแล้วมาหา วิเคราะห์ว่าโรงเรียนเราจะทำอย่างไรที่จะนำโครงการรักป่าน่านมาบูรณาการเข้ากับชุมชน พื้นที่ของตำบลน้ำมวบเองเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์ในเรื่องของการปลูกไผ่แต่ไผ่อีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นไผ่ซางแต่ไผ่ซางนี้มีหลายชนิดซางหม่นเนี่ยที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับไผ่ซางหม่นซึ่งเป็นไผ่เศรษฐกิจอันหนึ่งที่ทำไม้ตะเกียบได้แล้วก็สามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับมีหนำซ้ำเราก็มาทำการเหมือนกับการวิจัยในโรงเรียนว่าเราสามารถให้เด็กค้นคว้าตั้งแต่เริ่มต้นว่ารากจนถึงใบเนี่ยเราทำไงนะครับเพราะนั้นโรงเรียนก็เลยนำหลักสูตรรักป่าน่านเข้ามาเป็น Active Learning ให้กับโรงเรียนนะครับแล้วเกิด คำว่า Wonderful Bamboo ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมกับเครือข่ายชุมชนโดยที่โรงเรียนเป็นเหมือนกับฐานความรู้ให้กับชุมชนนะครับได้ผลิตได้ทำการวิจัยทดลองนะครับโดยการที่เรานำความรู้ จาก Active Learning นะครับให้นักเรียนได้คิดค้น
สวัสดีครับ กับผมนายนพดลวังศรีครับ เป็นประธาน วิสาหน้ำมวบซ่านนาหนองใหม่นะครับ กิจกรรมการต่อยอดเรื่อง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้านไผ่ทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ โดยองค์ความรู้ที่เราได้ประสาน กับทางโรงเรียนนะครับสถาบันการศึกษาคือโรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์ รัชมังคลาภิเษกนะครับ โดยองค์ความรู้ตรงนี้ นะครับเราได้ต่อยอดจากผลการวิจัยของทางโรงเรียนนะครับลงสู่ชุมชนโดยการ ทำผลิตภัณฑ์ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนขึ้นมานะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนก็มีหลากหลายนะครับที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจเข้มแข็งในชุมชน
อันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างชุมชนกับโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นถึงปัจจุบันนี้โรงเรียนนะครับก็เหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นเหมือนกับงานวิจัยอย่างหนึ่งที่จะให้ต่อยอดไปถึงชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนว่าเราสามารถที่จะนำลูกๆของเรานะครับไปสู่จุดหมายอย่างหนึ่งได้ แล้วเราใช้ขบวนการการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับที่จะให้นักเรียนได้คิดเองทำเองว่าหนึ่งอย่างเนี่ยนักเรียนจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมีการคิดถึงว่าต้นทุนการผลิตและการจำหน่ายจะต่อยอดไปถึงระดับชุมชนได้ยังไง
เราได้ความรู้จาก การ ไป ศึกษาเกี่ยวกับไผ่นะครับ ไผ่สามารถช่วยอุ้มน้ำในดินได้ครับ แล้วก็สามารถทำให้ดินของเราครับมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ที่นี่ที่โดดเด่นก็คือเรื่องของการแปรรูปเป็นลักษณะของกิน อย่างเช่น ชาใบไผ่ ชาโคนะครับ ซึ่งอาจจะเหมือนเหมือนทั่วไป แต่เราจะไม่เหมือนตรงที่ว่าเราเป็นโดนัทชาโค แล้วก็จะมีน้ำไผ่ ตรงนี้เป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเครื่องจักสานที่เป็นเก้าอี้เป็นเอกลักษณ์ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ การรักษาเนื้อไม้ตรงนี้ใช้ได้เป็น สิบ สิบ ปีนะครับ Wonderful Bamboo ตรงนี้อยากจะต่อยอดก็คือให้เป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชน ผมไม่ได้คิดแค่ปีเดียวนะครับ ตอนนี้เราได้ร่วมมือกันว่า สาม ปีเราจะเกิดพื้นที่ปลูกไผ่ในตำบลน้ำมวบอย่างน้อย อ่าต้องให้เกิด พันไร่อย่างเงี้ยครับ ณ ปัจจุบันนี้เราได้ ร่วมกับ วิสาหกิจชุมชน ก็มีกลุ่มที่เข้ามาร่วมกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ตอนนี้เริ่มปลูกไปแล้วนะ บางส่วนก็โต มาประมาณหนึ่งปี อีกอนาคตเนี่ยสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วสามารถที่จะอยู่กับชุมชนได้เป็น สอง วัน สาม วันนะครับ เพราะว่าทางที่นี่จะมี ท่องเที่ยวเข้ามาก็จะมีกาแฟมี น้ำมบวิวอะไรต่างๆนาเยอะแยะมากมาย ของเราก็เลยจะเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งที่จะให้กับชุมชนได้นะครับ ก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ มีศูนย์โอท็อป มี การที่จะนำการท่องเที่ยวเข้ามาสู่ชุมชนได้นะครับ อันนี้คือต่อยอดไปถึงขนาดนั้นนะครับผม
ค่ะ ได้เห็นความมหัศจรรย์ของไผ่แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนนี้ได้นำเรื่องของ Active Learning เข้ามาใช้เป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ได้นำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำไผ่ที่มาทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของโดนัทชาโค ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนั้นยังได้สานสัมพันธ์กับเครือในเรื่องของรัฐวิสาหกิจมาใช้ในเรื่องของการผลิต แล้วก็จำหน่ายให้เกิดอาชีพเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยค่ะ จากไผ่ไม่ใช่เพียงแต่ว่าจะใช้ประโยชน์อย่างเดียว แต่ก็ยังสามารถที่จะเอามาช่วยกันปลูกเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากป่าไผ่ ซึ่งตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นวัตกรรมเกี่ยวเรื่องของศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนจะเป็นอะไร ก็ขอเชิญรับชมในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันอยู่ที่นั่นคิดถึงภาพหวานๆวันที่ฉันได้พบกับเธอ กลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันเฝ้าแต่เพ้อคิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน คิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน